ก็มีไม้ยาว ถ้าเอามาอยู่ข้างกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร ไม้อันหนึ่งสั้น และไม้หนึ่งอันยาว ไม้อันหนึ่งยาว และไม้หนึ่งอันสั้น สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด เย้ ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด เย้ เจ้าลิงหางสั้น หางสั้น และเจ้าลิงหางยาว ถ้าเรายืนข้างๆกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร หางอันหนึ่งสั้น หางอันหนึ่งยาว หางอันหนึ่งยาว หางอีกอันสั้น เตี้ย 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 ต้นไหนเตี้ยสุด อู้ เย่ นี่แหละใช่เลย ยาว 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 งูตัวไหนยาวสุด อู้ เย่
Hi student, how are you today? สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกับ teacher บุญถม พระศรีอีกแล้วนะคะ เด็กๆหยุดอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ สบายดีหรือเปล่า วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนการเปรียบเทียบเหมือนเดิมค่ะ ครั้งที่แล้วเด็กๆเปรียบเทียบอะไรคะ ใหญ่ เล็ก แล้วใช่ไหมคะ big and small แต่วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเปรียบเทียบ ยาว ยาว คราวนี้ก็มาสั้น สั้น อีกรอบค่ะ ยาว สั้น long ยาว short สั้น เดี๋ยวนี้เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เราต้องไปทำอะไรกันเอ่ย ติ๊กตอก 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 ถูกต้องนะคะ นั่นก็คือ Converse นั่นเอง ไปเลยค่ะ
Week 5 and 6. Goodbye.
Goodbye, teacher.
Goodbye.
Goodbye, teacher.
Goodbye แปลว่าลาก่อน Goodbye แปลว่าลาก่อน Goodbye teacher ลาก่อนค่ะคุณครู ลาก่อนครับคุณครู เราจะใช้คำว่า goodbye ตอนที่เราเจอกัน แล้วต้องลาจากกัน เช่น เรามาโรงเรียนแล้วเราจะกลับบ้าน ให้เด็กๆพูดคำว่า goodbye หรือ goodbye teacher เด็กๆลองฝึกพูดดูนะคะ หลังจากที่เรา converse ไปเรียบร้อยแล้ว เหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือทำอะไรคะ ใครตอบได้เอ่ย ใครตอบได้ One, two, three, hand up. ถูกต้องค่ะ เราต้องไปลับสมองกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว Let's go. Brainwave number 1 ข้อที่ 1 ระหว่างเสือ tiger กับมด ant มด ตัวไหนที่มีขนาดใหญ่คะ เด็กๆลองตอบพร้อมๆกันนะคะ ใครตอบได้แล้วเอามือชี้ไปที่รูปนั้นเลย นั่นก็คือ tiger เสือ big ใหญ่ ถูกต้องค่ะ การเปรียบเทียบ ยาว สั้น long ยาว short สั้น ระหว่างไม้บรรทัดกับสีอะไรยาวคะ อะไรยาวคะ ใช่ค่ะ ไม้บรรทัดยาวนั่นเอง ต่อมา ระหว่างไม้บรรทัดกับสีอะไรสั้นคะ อะไรสั้นคะ ถูกต้องค่ะ สีสั้นนั่นเอง Very good ค่ะ ต่อมา 1. งู งู 2. ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า รูปไหนยาว ระหว่างงูกับไม้บรรทัด ชี้เลยค่ะ ถูกต้องนะคะ งูยาวนั่นเอง แล้วรูปไหนที่สั้นคะ รูปไหนที่สั้นคะ ถูกต้องค่ะ ไม้บรรทัดสั้นนั่นเอง Very good เลยค่ะ ต่อมานะคะ ระหว่างรถไฟ รถไฟกับรถดับเพลิง รถคันไหนยาวคะ รถคันไหนยาวคะ ใช่แล้วค่ะ รถไฟนั่นเองที่ยาว แล้วรถอะไรที่สั้นคะ รถอะไรที่สั้นคะ ใช่ค่ะ รถดับเพลิงสั้นนั่นเอง เก่งมากๆเลย Very good ค่ะ วันนี้เด็กๆเรียนการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบยาว สั้น ดูจากรูปภาพรูปนี้ค่ะ รถไฟ ยาว รถไฟ ยาว long ยาว Again please. Long ยาว สังเกตรูปภาพที่ยาวแล้วต่อไปไปสังเกตรูปภาพที่สั้นนะคะ นั่นก็คือ ดินสอ อะไรคะ ดินสอสั้นนะคะ Short สั้น Again please. Short สั้น Bye bye จ้า ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกๆคนนะคะ ออกไปข้างนอกอย่าลืมสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ